สวัสดีครับ ตอนนี้อัปเดตพลายบุญยืนนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ มาถึงสุรินทร์แล้วนะครับ ก็มาลงที่บ้านนะครับ ก็ช้างอะไรก็ไม่รู้นะครับ นิ่งเลยนะครับ ไม่มีการกระดุกกระดิกนะครับ นิ่งมากครับ เหมือนช้างปูนเลยนะครับ ขึ้นรถได้ ไม่มีโยก ไม่มีหันซ้ายหันขวานะครับ เป็นช้างอีกเชือกนะครับ ที่เพิ่งเคยเห็นนะครับ แปลกมาก ที่ขึ้นรถแล้วก็ไม่กระดุกกระดิก เป็นช้างที่นิสัยดีอีกตัวหนึ่งนะครับ เวลาขึ้นรถนะครับ บางตัวช้างใหม่แบบนี้นะครับ มีการกระโดดใส่ หรือไม่ก็จะดันรถดันอะไรนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีครับ เน่ เน่ จะซิลโซเน่ ยกเน่ ซีบันเน่เลย ซีบันเน่เลย เอานี่ก็ มุดเจ้าบันเน่เลย เอานี่ เน่ จะซีโซยิงเน่ละ เอา เอานี่นะ เอา เอาละ ทีนี้เธอไม่ได้เรียกใส่แล้ว ที่ยิงแล้ว เอา นี่นะครับ โอ้ ตอนนี้ เดี๋ยวเราเลย เตะ ต่อไกลเราเลย เออ
ติดเดินไหม ติดเดิน
ทีนี้ขึ้น ใส่กลิ้งด้วยเลยกระบืน เริ่ม เสริม มาเสริมใส่กลิ้งด้วยเลยกระบืน แล้วค่อยใส่กลิ้งคุยจี้ เสร็จแล้วครับ เอาถอยลงเลย ถอย เอาถอยลงมาเลย ใส่ไฟอะแม็ก
เก่งจังเลย เลยกินกล้วยเลย พอดีกินกล้วย
กินน้ำก่อนไหมอ่ะ นี่ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ฮะ บุญยืน
อย่างนั้นไปจอยว่าไหมเนาะ
บุญยืน นี่นะครับ ลงเรียบร้อยนะครับ ใส่คลิงยุง ใส่คลิงยุง ซัดแล้วใส่คลิง เออ สัมไปเราจะกูนเท้า เอาหนึ่ง โอ้ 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 หนึ่ง โอ้ โอ้ หนึ่ง เออ เอาหนึ่ง เอา
เริ่ม
เออ
ดิกเลยเท่า ลง นอนลง นอนลง นอนลง
ลง ลง
นอนลง ลง นอน นอนลง ลง นอนลง
ออกไปทางหลังนู่นเลยนะ นู่น ลงนาเลย เอานี่เนาะ
เอา ตานี่ไป เปียก เปียก เดี๋ยวเปียก เปียก ไปเอากล้วยมาไป
พี่ต้นจ้า พี่จ้าได้แล้ว นี่เสร็จแล้วนะครับ ก็อยู่ร่มต้นมะม่วงนะครับ อยู่ต้นมะม่วงนะครับ ก็นิสัยดีด้วยนะครับ
ไปครับผม กูตับยังนี่
วันนี้ก็อัปเดตแค่นี้นะครับ